สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างหยัดครับเดี๋ยวมา test ระบบเกียร์ NSR 150 RR ลูกค้าเชียงรายครับคันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้ลูกค้าส่งมาให้แค่ เปลี่ยนอะไรบางตัวแล้วก็ประกอบใหม่ให้มันลื่นๆนะครับอันนี้ก็ ทำให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนี้ซีลปั๊มน้ำผมมองว่าน่าจะไม่แท้นะครับน่าจะนะเพราะว่า ซีลมันล้นใบพัดขึ้นมาเยอะแล้วก็ ตัวยาง ดำๆอ่ะมันล้นมันบวมนะครับมันจะทำให้ฝืดนะฮะ ตัวนี้ที่เปลี่ยนใบพัดเพราะว่ามันบิ่นนะครับมันบิ่น ก็เปลี่ยนใบพัดไปนะครับใบพัดใหม่แท้นะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นคลัตช์เทียมก็จะ มันจะหนากว่าแผ่นคลัตช์แท้นะครับเห็นไหมมันจะทำให้ขากดคลัตช์ เข้ามาเยอะนะครับปกติมันก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่มันเข้ามาเยอะเห็นไหม เข้ามาเยอะก็ไม่เป็นไรก็ลูกค้าไม่ได้ใช้งานแบบ ซิ่งไม่ได้ใช้งานแต่มันจะหาเกียร์ว่างยากหน่อยนะครับถ้าแบบเนี้ย เพราะว่าคลัตช์มันเหมือนมันจะไม่จับเพราะว่ามันหนามันก็จะทำให้แผ่นคลัตช์มันเลียกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ทีนี้เดี๋ยวมา test ดูครับ ก็ลื่นอยู่นะฮะ ก็ถือว่าลื่นอยู่ อันนี้ใส่ครบทุกอย่างนะครับ นี่ ใส่ครบทุกอย่างแล้ว แล้วเรามาลองเกียร์กันเกียร์เนี่ยถ้าเครื่องไม่หมุนเนี่ยมันจะเข้ายากนะครับ มันจะเข้ายากเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู นะฮะ เห็นไหมครับ ทำถ่ายคนเดียวก็จะช้าหน่อย อันนี้2นะครับ3นะครับ4 5ครับ6ครับอันนี้6นะ4เอ้ย5 4 3 2นะครับ เอ้ยเนี่ย1ว่างพูดผิด ครับ1ครับ2 3 4 5แล้วก็6 5 4 3 2แล้วก็ ว่างนะ แล้วก็1คือถ้าเกียร์ไม่หมุนเนี่ยมันจะเข้ายาก นะ ถ้าเครื่องไม่หมุนเกียร์ไม่หมุนเนี่ยมันจะเข้ายากนะโอเคครับผมเกียร์เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองคันสตาร์ทนะครับ คันสตาร์ท นะลองให้ครบนะครับ คันสตาร์ทต้องดีดกลับนะครับ อันนี้เพราะผม test แบบนี้เพราะว่า ส่งมาแค่นี้นะครับมันไม่สามารถที่จะสตาร์ทลองให้ได้ก็เลยลองแบบนี้แทนนะฮะ นี่ ปล่อยเวลาปล่อยมันต้องดีดกลับ เห็นไหมครับแบบนี้นะฮะโอเคครับ ก็พร้อมส่งกลับ นะครับอันนี้ลูกค้า ส่งมา ให้ประกอบ ระบบเกียร์ก็ถ้ามีน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆมันก็จะลื่นขึ้นนะครับอันนี้ยังไม่มีน้ำมันเครื่องนะ2นะครับ3นะครับ 4 5 6นี่มันก็จะไม่ไปละ5 4 3 2ว่างนะครับแล้วก็1ว่างนะครับก็เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับก็พร้อมกลับบ้านแล้วครับตัวนี้ ผมจะทำเป็น2 EP นะครับตอนที่ไม่ได้ใส่ฝาแล้วก็ตอนที่ใส่ฝาเพราะว่า เหมือนที่บอกนะครับเพราะว่า ซีลเนี่ยมันไม่ 100% นะผมตามที่ผมมองนะส่วน ยังไงก็อาจจะผิดหรืออาจจะถูกก็ อันนี้ก็คือตามที่ผมมองนะครับแล้วก็ส่วนแผ่นคลัตช์นี่เทียมแน่นอนครับมันหนา ตัวกดคลัตช์มันก็จะประมาณนี้เห็นไหม โอเคเรียบร้อยครับตัวนี้ เรียบร้อย ระยะซ้ายขวาจะเท่ากันนะตอนนี้เปลี่ยนก้านให้ด้วยนะ เปลี่ยนก้านแท้ นะครับ ของเดิมจะเป็นก้านเดิมติดรถแท้เหมือนกันแต่เป็นก้านของตากบนะครับก็เรียบร้อยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบอกไว้ก่อนว่าคันนี้เวลา เข้าเกียร์หนึ่งมันจะกระตุกแรงหน่อยเพราะว่า คลัตช์มันเลียอยู่ตลอดมันจะไม่จาก 100% นะครับมันแผ่นคลัตช์มันหนานะครับ ก็คือเราคุมงบให้มันอยู่ในที่ลูกค้ากำหนดนะโอเคครับประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ปรึกษาสอบถาม อะไรก็ข้อความหรือโทรหรือเบอร์ไลน์กันเข้ามาได้ครับ YouTube ก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์ใต้คลิปครับเพจก็เบอร์โทรหน้าเพจได้เลยครับหรือข้อความกันเข้ามาได้แล้วก็ TikTok ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วครับ Facebook ส่วนตัวครับช่างหยัดช่างหยัด NSR ช่างหยัดศรีสะเกษครับ ก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็พร้อมส่งกลับแล้วครับ เติมน้ำมันเครื่องก็จะลื่นกว่านี้นะฮะอันนี้ยังไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เปลี่ยนหลายๆอย่างอยู่นะครับโอเคครับก็สำหรับผมวันนี้ช่างหยัดขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ